นายวินัย จิตแก้ว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหก เป็นบุตรของนายเสงี่ยม จิตแก้ว และนางอัมพร จิตแก้ว สมรสกับนางเครือมาศ จิตแก้ว มีบุตรด้วยกันสองคน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด โรงเรียนวัดศรีดอนชัย ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ โรงเรียนศรีธนาพาณิชยการเชียงใหม่ ประวัติการทำงาน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บริษัทเชียงใหม่ แอดวานซ์เทเลคอม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ คติประจำใจในการทำงาน คิดดี ทำดี